เศษ119ส่วน 2567 สตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิสารพัดอย่าง เล่ม 8 แรงบีบวกหลังจากจัดการกับบึงสีดำเสร็จเซก็ได้ร่วมงานเลี้ยงและเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนพร้อมกับหน้าที่ของสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้หมดสิ้นลง แต่สิ่งที่รอคอยเธออยู่นอกจากงานที่ศูนย์วิจัยแล้วกลับเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เนื้อเรื่องยังคงให้อารมณ์สไตล์ slow life เช่นเดิม มีคนพยายามวางอุบายกับนางเอกนิดหน่อย แต่กลับเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้พระเอกของเราต้องเคลื่อนไหวแล้ว ในเล่มนี้มีบทหวานๆของนางเอกกับพระเอกเข้ามา ทำให้เวลาอ่านอดที่จะอมยิ้มไม่ได้ครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากจัดการบึงดำในเหมืองของเขตปกครองฮอกเซ นางเอก สตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองได้ทานมันฝรั่งราดชีสร้อนที่อร่อย เพราะชีสเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ ทั้งยังได้พบถึงลาซาวีไส้กรอกแห้งข้าวจึงเกิดความดีใจ วันรุ่งขึ้นเธอจึงได้ไปเดินตลาดกับอัลเบิร์ต พระเอก หัวหน้ากองอัศวินที่3ได้พบถึงร้านขายกะหล่ำปลีใบย่น เธอจึงพูดถึงกะหล่ำปลีม้วนให้อัลเบิร์ตได้ยิน พอเขาอยากทาน เธอก็ตัดสินใจที่จะลองทำให้เขากินดูเลยสั่งซื้อกะหล่ำปลีใบย่นให้ไปส่งที่คฤหาสน์เจ้าเมืองเป็นจำนวนมาก เซเดินตลาดต่อไปพบถึงร้านขายไส้กรอกแห้งของเจ รูฟที่มีไส้กรอกแห้งสมุนไพรวางขายตามกระแสนิยมของอาหารสมุนไพรที่แพร่มาจากเมืองหลวง ทำให้เธอสนใจและอยากรู้ถึงส่วนประกอบไส้กรอกว่าใช้สมุนไพรอะไรบ้าง พอได้พบเจรูฟที่รู้ว่าเซทานอาหารสมุนไพรมาหลายชนิด ก็สนใจอยากจะถามความเห็นเธอจึงได้ไปยังโรงแรมที่เจรูฟรู้จัก เพื่อยืมครัวทำไส้กรอกแห้งให้เธอทดลองชิมและออกความเห็นถึงไส้กรอกสมุนไพรที่เขาทดลองทำ พอเซ่ได้ทานกับพบว่าพอทานคำที่สองจมูกจะชินกับกลิ่นสมุนไพรจนไม่รู้สึกอะไร เธอจึงแนะนำให้เพิ่มกลิ่นให้แรงขึ้น แต่เจ รูฟกับกลัวว่าคนที่ไม่ชินกับอาหารสมุนไพรจะไม่ชอบ เซจึงแนะนำให้ทำไส้กรอกแห้งที่ผิวนอกพอกด้วยสมุนไพรแทน คือการใช้เกลือผสมสมุนไพรโรยลงไปหลังจากทำไส้กรอกเสร็จ แทนการผสมสมุนไพรลงไปในเนื้อไส้กรอก ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการสมุนไพรมากและน้อยแตกต่างกัน ทั้งยังแนะนำถึงสมุนไพรที่ใช้ในการทำอาหารให้กับเจ รูฟว่าใช้ชนิดไหนได้และใช้ชนิดไหนไม่ได้ ทำให้เจ รูฟดีใจและจะส่งไส้กรอกแห้งที่ทำเสร็จมาให้เซทดลอง ต่อมาเมื่อกลับถึงเมืองหลวงแล้วเซก็ได้รับไส้กรอกแห้งที่ผิวนอกพอกด้วยสมุนไพรที่เจ รูฟส่งมาให้ที่คฤหาสน์ฮอกเซได้ทำกะหล่ำปลีม้วนให้ทุกคนทาน ซึ่งเธอได้ผสมใบกระวานที่ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและย่อยอาหารลงไป ทำให้ทุกคนทานอย่างอร่อยและมีความสุข มาเกรวีนคลาวเดีย แม่อัลเบิร์ต จึงได้พูดถึงเรื่องบ่อน้ำพุร้อนให้เซฟังอีกครั้ง ทำให้เธอที่มีเวลาว่างตัดสินใจไปพักที่บ่อน้ำพุร้อน ระหว่างทางเซจึงได้รู้ว่า ยูริ หัวหน้าคณะเวทแห่งราชสำนักที่ไม่ได้มาด้วย เพราะมุ่งหน้าไปปราบปีศาจเพื่อเก็บเลเวล ขี่ม้าเป็นและรู้จักอัลเบิร์ตว่า การขี่ม้าเป็นหลักสูตรภาคบังคับของคนที่จะเข้ากองทัพ มีเพียงเธอคนเดียวที่ขี่ม้าไม่เป็น จึงตัดสินใจจะเรียนขี่ม้า แต่อัลเบิร์ตกลับทำหน้าเศร้าแล้วบอกว่า ถ้าเซขี่ม้าเป็นเขาคงไม่สามารถขี่ม้าพาเธอไปส่งได้เหมือนทุกครั้ง ทำเอาเซ่ตกใจและลังเลใจก่อนจะรู้ว่าอัลเบิร์ตแค่ล้อเธอเล่น เขายังบอกต่อไปอีกว่า เธอไม่จำเป็นต้องขี่ม้า เพราะฐานะของสตรีศักดิ์สิทธิ์และอีกอย่างการปราบปีศาจสลายบึงสีดำใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว เซอาจไม่มีความจำเป็นต้องออกจากเมืองหลวงอีก จึงทำให้เธอเศร้าเพราะมีแต่ช่วงที่ปราบปีศาจเท่านั้น เธอถึงจะอยู่ใกล้ชิดกับอัลเบิร์ต แต่อัลเบิร์ตอยากให้เซเรียนขี่ม้า เพราะจะได้เดินทางไกลด้วยกันทำเอาเซรู้สึกหัวใจหวิวหวิวขึ้นมาด้วยความดีใจ เซที่แช่บ่อน้ำพุร้อนที่คิดถึงเรื่องราวต่างๆอย่างลืมตัว โดยเฉพาะคำพูดของอัลเบิร์ต เธอถึงกับเผลอใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ไปโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้น้ำพุร้อนในบ่อมีประกายสีทองของพลังสตรีศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังดีที่ไม่มีใครรู้มาเกรฟเฮลมุตฮอกพ่ออัลเบิร์ต ได้สนใจทำตามคำแนะนำของเซที่จะพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนเป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกทั้งคลาวเดียก็นัดหมายว่า เมื่อถึงฤดูออกงานจะไปเจอเซที่เมืองหลวง ก่อนคณะของเซจะเดินทางกลับเมืองหลวง เนื่องจากมีพื้นที่เพาะปลูกสมุนไพรไม่พอ เซจึงได้มาปรึกษากับจูดเพื่อนนางเอก และโยฮัน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสมุนไพร ซึ่งโยฮันและทุกคนในศูนย์ก็ประสบปัญหาเดียวกัน จึงเสนอเรื่องไปยังพระราชวัง ทำให้มีการตั้งสำนักงานสาขาขึ้นที่เมืองใกล้ๆเมืองหลวง เซที่มีความดีความชอบจึงได้พื้นที่เพราะปลูกมากถึงครึ่งหนึ่ง เซที่กำลังดูแลสมุนไพรอยู่ก็ได้พบซาร่า เลขาผู้ดูแลสำนักงานสาขาที่มักมาดื่มชาและชงชาให้เธอเสมอ เซจึงทำครีมเสริมความงามมอบให้ซาร่าเป็นการตอบแทน ซาร่าที่ใช้ครีมจึงมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งถึงกับมาขอบคุณเซ ในเวลาเดียวกันพอลคนสวนเกิดอาการเจ็บแผลเก่าเซจึงใช้เวทฮีล รักษาอาการบาดเจ็บให้กับเขาจนอาการบาดเจ็บหายขาดจึงมีผู้เลื่อมใสสตรีศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวพระราชากับอัครเสนาบดีกำลังหนักใจเรื่องการมอบรางวัลให้กับเซ จึงเรียกโยฮันมาถามจนรู้ว่าการตั้งตำแหน่งดัชเชสหรือมอบที่ดินให้เป็นสิ่งที่เซไม่ต้องการ โยฮันจึงเสนอเรื่องที่ศูนย์วิจัยต้องการที่ดินปลูกสมุนไพรเพิ่ม พระราชากับอัครเสนาบดีที่เข้าใจจึงมอบคฤหาสน์ผู้แทนพระองค์ที่ลันเดลูเอให้ตั้งเป็นสำนักงานสาขา โดยจะมีการคุ้มกันระดับสูงและปลูกพืชที่เป็นความลับ ซึ่งโดยมากจะเป็นพืชของเซ ในตอนแรกจะให้เป็นสำนักงานส่วนตัวของเซ แต่เพราะเธอชอบทำงานร่วมกับคนอื่นจึงให้กลายเป็นสำนักงานสาขาไปก่อน หากวันใดเซต้องการค่อยปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานส่วนตัวของเธอ โดยให้โยฮันรับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสาขาไปด้วยในเวลาเดียวกัน เพื่อที่เวลามอบให้เธอจะได้ไม่รู้สึกตาขิดตาขวงใจอะไร ซาร่าและคนอื่นๆที่ทำงานที่คฤหาสน์ผู้แทนพระองค์แท้จริงแล้วส่วนมากเป็นอดีตสายลับมาก่อน ซาร่าที่ได้นำครีมที่เซมอบให้มามอบให้กับเมย์ที่เหมือนน้องสาวที่เคยช่วยซาร่าไว้จนมีแผลเป็นไฟไหม้บนใบหน้า แต่พอเมย์ใช้ครีมของเซทำให้รอยแผลเป็นหายไป จึงทำให้ทั้งสองดีใจจนร้องไห้ยูริที่ได้รับตั๋วดูละครมาจากทางบ้านเขาที่โดนบังคับให้ไปดูและไม่สามารถหาคนไปดูเป็นเพื่อนได้จึงมาชวนเซ ซึ่งเซที่สนใจละครของโลกนี้ก็ตกลงไปดูด้วยในตอนที่ยูริมารับเขาได้จูบที่มือเธอตามที่ทางบ้านได้สั่งมาทำให้เซตกใจก่อนจะรู้ว่าเขาหยอกเธอเล่นพอไปถึงโรงละครที่เป็นที่นั่งส่วนตัว เซกับไม่ได้สนใจละครเท่าไหร่เพราะมีเสียงดังจากผู้ชมมากมายสายตาของเธอกับมองไปยังโคมไฟที่เป็นอุปกรณ์เวทมนต์และพอทราบว่ามันมีหน้าที่แค่ปิดและเปิดแสงเท่านั้นเธอจึงพูดถึงการทำให้มีสีต่างๆโดยการใช้เวทไลท์ทำเป็นสีต่างๆให้เขาดูทำให้ยูริตกใจถึงกับส่งเสียงร้องออกมาอย่างดังเซจึงรีบปิดปากเขาไว้อย่างรวดเร็วเพราะกลัวรบกวนคนอื่นก่อนที่ทั้งสองจะพูดถึงการทำอุปกรณ์เวทมนต์อย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าคนอื่นที่เห็นทั้งสองคุยกันอย่างสนิทสนมจนมีข่าวลือว่าทั้งสองสนิทจนจะมั่นกันแล้วโยฮันที่ทราบข่าวลือถึงกับหนักใจเพราะเดาได้ถึงแผนของมาควิสเรเวสพ่อบุญธรรมยูริ ที่ต้องการปล่อยข่าวลือเพื่อให้เซกับยูริมั่นกันเพื่ออำนาจเขาจึงมาหาอัลเบิร์ตเพื่อหยั่งเชิงซึ่งดูเหมือนอัลเบิร์ตจะไม่ได้หนักใจเท่าไหร่นักโยฮันจึงบอกว่าที่เซคุยสนิทสนมกับยูริเป็นแค่เรื่องเวทไลท์เหมือนกับนักวิจัยสองคนกำลังคุยกันเท่านั้น ทำให้อัลเบิร์ตโล่งใจแต่โยฮันยังเตือนเขาให้ทำอะไรให้ชัดเจนมากกว่านี้ เพราะสิ่งที่อัลเบิร์ตได้เปรียบคือความรู้สึกของเซที่มีต่อเขาและต่อไปจะมีคนหมายตาเธอมากขึ้นเรื่อยๆอัลเบิร์ตไม่สามารถจำครั้งแรกที่เจอเซได้เพราะเขาที่ปราบซาลาแมนเดอร์แล้วโดนเปลวไฟของมันจนหมดสติไป ก่อนจะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีพร้อมบาดแผลที่หายไป จึงติดต่อหาโยฮันจนรู้ว่าเขาหายดีเพราะโพชั่นของนักวิจัยคนหนึ่งจึงอยากจะขอบคุณแต่ก็ผ่านไปสักเดือนกว่าจะได้มีโอกาสเจอเธอ ในครั้งแรกที่อัลเบิร์ตได้พบเซ่ก็รู้สึกตกหลุมรักเธอทันทียิ่งเธอไม่เหมือนกับหญิงสาวคนอื่นที่พยายามจะเข้าหาเขายิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนอยากจะทำให้เธอสนใจเขาจึงพยายามหลอกล่อเธอหลายครั้ง มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเขาก่อนที่อัลเบิร์ตจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะสูญเสียมันไปเอลิซาเบธ ลิส บุตรสาวตระกูลมาควิสได้เชิญเซไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชาทำให้เซรับรู้ถึงข่าวลือของเธอกับยูริ ลิสจึงได้เตือนเธอว่าการตอบรับคำเชิญของชายหนุ่มไปไหน2 ต่อ 2จะทำให้เกิดข่าวลือได้ทำให้เซต้องระมัดระวังตัวขณะที่เซกำลังดูแลสมุนไพรอัลเบิร์ตได้มาชวนเธอไปเที่ยวในวันหยุด ตอนแรกเพราะกลัวปัญหาจะเกิดข่าวลือขึ้นอีกจึงรู้สึกลังเลขึ้นมาแต่เมื่อเห็นสีหน้าที่ผิดหวังของเขาเซจึงตอบตกลงพอไปเที่ยวในสวน อัลเบิร์ตได้ใช้เวทน้ำแข็งตกแต่งสวนให้สวยงามเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนจะคุกเข่าลงเบื้องหน้าเซพร้อมทั้งพูดว่าฉันชอบเธอได้โปรดแต่งงานกับฉันเถอะนะเซที่ตกใจเล็กน้อยก่อนจะตอบรับกลับไปแล้วทั้งสอง จึงกอดกันอย่างมีความสุขวันต่อมาเซกับอัลเบิร์ตจึงได้แจ้งเรื่องให้กับโยฮันก่อนจะไปแจ้งเรื่องให้กับพระราชาและอัครเสนาบดีทราบถึงทั้งสองที่ตกลงจะแต่งงานกัน ซึ่งทางพระราชวังที่รับหน้าที่เป็นผู้ปกครองของเซจะเป็นคนจัดเตรียมสินสอดฝ่ายเจ้าสาวให้ในขณะที่ทางฝ่ายชายจะเตรียมจัดงานมั่นพร้อมทั้งงานเลี้ยงฉลองชัยของตระกูลฮอกในเวลาเดียวกันพิเศษหนึ่ง พอเซบอกถึงดอกไม้ไฟที่เป็นสัญลักษณ์ฤดูร้อนให้ยูริทราบเขาจึงทดลองใช้เวทมนต์สร้างดอกไม้ไฟให้เซกับไอระเด็กสาวที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมเซเห็นจึงสร้างความดีใจและรอคอยให้กับทั้งสอง ถึงงานเทศกาลที่จะมาถึงที่เศษสองเซกับไอระได้พูดถึงงานเทศกาลฤดูร้อนทำให้โยฮันสนใจจึงจะจัดเทศกาลฤดูร้อนที่มีอาหารและลานเหล้าขึ้นแทนลานเบียร์แบบที่ญี่ปุ่น อัลเบิร์ตที่มาร่วมงานได้พูดถึงบ้านเกิดของเซก่อนถามเธอว่าคิดถึงหรือเปล่าเซที่มองหน้าอัลเบิร์ตยิ้มออกมาพร้อมกับคำตอบที่ผุดขึ้นมาในหัวเมื่อเห็นรอยยิ้มของเซอัลเบิร์ตก็ยิ้มเช่นกัน